ทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีเขาก็มีการกำชับนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพ และก็มาตรฐานของผลไม้ไทยในตลาดต่างประเทศครับหลังจากที่ทุเรียนไทยของเราเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
สร้างรายได้นะกว่า 82,000 ล้านบาทในประเทศจีน
ค่ะ
คือคนจีนจะชอบทุเรียนของเรา
อื ม
มากๆนะครับผมเชื่อว่าอย่างคนไทยเนี่ยแน่นอนแหละว่าก็ชอบหลายๆท่านที่ชอบทานผลไม้เนี่ยก็จะชอบทุเรียนแบบทานเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วเวลาถึงหน้าทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนจีนก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าจากผลสำรวจของการส่งออกและพัฒนาคุณภาพผลไม้ไทยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ย
ค่ะ อืม
ทางกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเขามีการเปิดเผยข้อมูลมาว่าการส่งออกทุเรียนไทยในตลาดจีนเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นตลาดใหญ่ที่มีส่วนแบ่งตลาดเนี่ยถึง90%นะครับทุเรียนไทยเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าได้กว่า
ค่ะ
82,805 ล้านบาทคิดเป็นปริมาณส่งออกเนี่ยประมาณ 779,000 กว่าตันนะครับซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกก็บอกว่าเนี่ยพอเราได้รับความนิยมจากต่างประเทศแบบนี้แล้วแน่นอนแหละว่าก็ต้องมีการสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็สานต่อความสำเร็จนี้ซึ่งล่าสุดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีการดำเนินการผ่านทางทูตเกษตร
อืม ค่ะ
11 แห่งใน 8 ประเทศที่เป็นประเทศเป้าหมายของผู้บริโภคทุเรียนไทยไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นออสเตรเลียอินโดนีเซียอเมริกายุโรปอิตาลีและก็รัสเซียนะครับในการสร้างการรับรู้ผ่านการประชาสัมพันธ์สร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพและก็มาตรฐานและก็ให้ความรู้เรื่องของวิธีการเลือกทุเรียนคุณภาพจากประเทศไทยด้วยนะครับขณะที่กระทรวงการต่างประเทศและก็กระทรวงพาณิชย์เองก็มีการให้เฝ้าระวังติดตามข่าวสารในสื่อออนไลน์หากพบประเด็นที่เกี่ยวกับผลไม้ไทยให้ตรวจสอบและชี้แจงต่อสาธารณชนทันทีเพราะอาจจะส่งผลต่อเรื่องของความเชื่อมั่นคือบางทีอาจจะมีข้อมูลออกมาว่าประมาณว่าอ่ะพบทุเรียนไทย
ค่ะ อืม
อาจจะไม่ได้คุณภาพหรืออะไรเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องเร่งสร้างความเข้าใจเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่แล้วก็ไม่ได้คุณภาพจริงหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วจริงๆเราเองก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรได้ทราบอยู่แล้วว่าสมมติเวลาผลไม้ที่ออกมาถ้าอาจจะไม่ได้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าอย่านำส่งออกหรือนำไปขายให้ผู้บริโภคนะครับผมเพราะว่าเราต้องคัดของดีนะครับให้ผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศด้วย
อืม